สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะครับ วันนี้ก็จะมาเจอครูในสถานการณ์ที่แปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าครูมีภารกิจที่บ้าน หวังว่านักเรียนคงจะทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จกันแล้ว แล้วถึงจะได้ดูวิดีโอนี้นะครับ มาแล้วมาเริ่มเรียนกัน อันดับแรกคิดเลขเร็ว 1 นาทีเหมือนเดิม จะมีสุ่มได้ 4 ตัวเลข 2 คำตอบ 2 หลัก เขียนรอไว้แล้ว เขียนรอไว้เลย เขียนรอไว้เลย ครูล็อกเลขไว้แล้ว เลขนี้ง่ายมาก แค่บวกลบคูณหารธรรมดากันก็ได้ 60 วินาที พร้อมนะ เดี๋ยวครูยังไม่จับเวลาจะให้จดเลขไปก่อน สุ่มได้ 1 3 4 7 ผลลัพธ์ 36 เขียนด้วยความรวดเร็วนะ สุ่มได้ 1 3 4 7 ผลลัพธ์ 36 ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 เริ่ม คิดดีๆนะ มันจะได้ 36 เป๊ะ 1 3 4 7 เอาแค่บวกลบคูณหาร เหลือเวลาอีก 30 วิ 10 หมดเวลานะครับ เดี๋ยวการเฉลยลายเซ็นคำตอบอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวครูจะไปทยอยทำให้ทีหลังนะ ในอาทิตย์หน้า มาเนื้อหาของวันนี้ อันนี้การทดสอบก่อนเรียน เขียนรูปสี่เหลี่ยมรูปเบ้า ก็มันก็ค่อนข้างยากนะ ขอแค่มี ครึ่งวงกลม วงเวียน อุปกรณ์แทบว่าจะมีครบเลย มา อันดับแรก เราต้องทำรูปคร่าวๆก่อน สี่เหลี่ยม รูปว่าว ต้องจินตนาการในหัวว่ามันเป็นยังไง นี่ รูปของครูก็ประมาณนี้ ไอตัว1ขีด เดี๋ยวนะ เนี่ย ไอตัว1ขีดเนี่ย กับ1ขีดเนี่ย มันหมายความว่าเส้นที่มันมาร์กด้วย1ขีดเนี่ย มีขนาดเท่ากัน ความยาวเท่ากัน 2ขีดก็ต้องเท่ากับ2ขีด 3ขีดก็เท่ากับ3ขีด นี่คือลักษณะของสี่เหลี่ยมรูปว่าว คราวนี้เรามาดูสี่เหลี่ยมของเรากัน เขาบอกให้สร้างมุม TRS เป็นมุมฉาก นี่ครูก็สร้างในลักษณะนี้ TRS เป็นมุมฉาก ต่อมาบอกว่า แล้วครูก็หมุนรูปคร่าวๆของครู นี่ เพราะฉะนั้นรูปที่เราออกมามันจะคล้ายแบบนี้ ต่อมาเขาบอกว่า RT ยาว 5 เซนติเมตร นี่เส้น RT จะเป็นเส้นที่มันแนวดิ่งลงมานี่ ยาว 5 เซน ตัดออกได้เลย 5 เซน เอาให้มันพอดี 5 เซน แล้วจากรูปที่มัน รูปที่ครูทำคร่าวๆเมื่อกี้ บอกว่าเห็นไหมเส้น1เส้นนี้กับ1เส้นข้างล่างตรงนี้ต้องเท่ากัน ครูก็เลยตัดให้มันเท่ากัน นี่ได้ลักษณะอย่างนี้ ต่อมาบอกว่า TV ส่วนของเส้นตรง TV ยาว 8 เซนติเมตร เราไม่รู้ว่า V อยู่จุดไหน เราก็เลยต้องใช้วงเวียนกลาง 8 เซน วนล้อมรอบจุด T ไปเลย แล้ว เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะตัดกันตรงไหนใช่ไหม ตัว S นี้ก็ต้องยาว 8 เซนเหมือนกัน ตามรูปคร่าวๆที่ได้สร้างไว้ นี่รูปคร่าวๆเป็นอย่างนี้ 1ขีดยาว 5 อยู่แล้ว 1ขีดตรงนี้ยาว 5 แล้วคราวนี้เราต้องการเส้นนี้ให้มันยาว 8 แล้วก็ใช้วงเวียนเหมือนเดิม ยาว 8 วงไปเลย เราจะเจอจุดตัดกัน ใช้จุดตัดเนี่ยแหละ ลากเส้นจากตัว T ไปหาจุดตัด แล้วตัว S ไปหาจุดตัด ถ้าเราใช้วงเวียนถูก ไอ ตัว T ไปหาจุดตัดเนี่ยเราตั้งชื่อว่าเป็น R นะ TR กับ SR เนี่ย มันจะยาว 8 พอดี ถ้าเราใช้วงเวียนถูก รูปก็จะออกมาอย่างนี้ ชี้ขึ้นอย่างนี้ อันนี้ก็ เป็นแค่การสอนนะ แบบคร่าวๆ ที่จริงอะครูอยากไปสอนเองมากเลย เพราะว่าการใช้อุปกรณ์เนี่ยมันยาก มากๆ มันเป็นการปฏิบัติแล้วอะ เอาไว้ ค่อยๆทำครูพยายามพูดช้าที่สุดแล้วในตอนนี้ เดี๋ยว เจอกันอีกทีอาทิตย์หน้า โอกาสหน้า แล้วเดี๋ยวครูมาเฉลยให้ ครูจะมาสอนแบบวาดให้ดูอย่างเร็วเลย วาดด้วยมือนี่แหละ ถ้าวาดด้วยโปรแกรมแล้วเหมือนพวกเราจะ มองไม่ออก โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า